สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะ วันนี้ พาเจ้าหนูมา หาปลากรายนะครับวันนี้ลมมันเบาหน่อยจะมาเทสดูว่ามีตัวขึ้นไหม เอาเรือลำใหม่มาลงนะนี่ เรือลำนี้ที่เอาไว้ให้เช่านะครับอันนี้เป็นเรือของหนู อันนี้เรือผมอันนี้ประกอบเรือเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองเทสดูก่อนว่าวันนี้มีปลาขึ้นไหมอาทิตย์หน้าลมมันจะนิ่งก็เตรียมรับแขกนะครับวันนี้ก็มาเทสให้ดูวันนี้ก็มีนิ่งหน่อยนึงเดี๋ยวไปบ่ายมาลมมันจะแรงนะครับไปลุ้นกันครับ ใส่ยาง2เส้นนะพี่น้องนี่ แปซิฟิก14 ลู5ตัด12เส้น ช่วงชักผม65นะครับ อย่าบ้าพลังตัดสั้นเหมือนผมนะแต่ช่วงชักยาวขึ้นไม่ไหวนะ เดี๋ยวปลาขึ้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นบันไดจอบกันเลยครับ รอลุ้นด้วยกันพี่น้อง มาเลย บันไดตัวนี้มัน ไม่เสียงดังเหมือนบันไดมีเนียมนะ บันไดมีเนียมนี่ ขึ้นบันไดมันจะลั่น ตอกแตกตอกแตก อันนี้นิ่งเลย มีตัวขึ้นนะมีตัวขึ้น เห็นปลามันขึ้นช่องนี้ บริเวณนี้ มีตัวขึ้นอยู่นะครับ นี่สภาพไม้ เป็นคลองขึ้นไป น้องตั้งอยู่ตรงนี้ รอลุ้นดูกันครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวนี้ มันจะมีตัวใหญ่ ไปแล้วหนู โดน โอ้ยเฮ้ยจะหมดหลอดจะหมดหลอดใจเย็น โหวิ่งปื๊ดเดียว ออกไปอย่างไวเลย โอ้โห นัดแรกหมานเลยครับพี่น้อง นัดแรกไปแล้วครับไปแล้ว วิ่งไปไหนไม่รู้ <laughs> ขึ้นให้ยิงหนึ่งๆเลยนะ ไม่รู้ตัวนี้หรือเปล่านะเนี่ย ปลา เห็นตัวปลาอยู่นะพี่น้อง ดูดิเห็นเต็มตัวเต็มเต็มป่ะ โอ้โหโดนเต็มเต็มลำนะครับ โอเคใจเย็นๆได้เลยครับนี่ไปเดี๋ยวลงไปเอาปลากันนะครับ ดักตรงนี้ขึ้นตรงนี้ จัดไปหนึ่งนัดหนึ่งแต้มหนู <laughs> โอเคโอเค <laughs> นี่ครับเดี๋ยว จัดไปพี่น้องฝากกดไลค์ให้กำลังใจกันครับเดี๋ยวลงไปดูปลากันเลย มาขึ้นมา โอ้ เกือบหลุดมือ ฟ้าตัวมันยังแรงอยู่ตัวเนี่ย แรงกิ๊บเป่งเลยโอ้ไซส์สวยครับพี่น้อง เต็มเต็มลำครับ เนี่ยถ้ามันโดนเต็มๆอย่างเงี้ยมันไม่ขาดไม่ต้องกลัวไม่ต้องเอาสวิงตักไม่ต้องเอาอะไรมาเกี่ยวเลย ใจเย็นๆเนี่ย จับเอาเลยง่ายๆเลย <laughs> สุดยอด ระทึกอีกแล้ว <laughs> จับไว้ดีๆแล้วกัน ระวังมันหลุดมือทอดสายอ่ะ จกเหงือกหน่อย เอา จกผิดด้าน จกเหงือกหน่อย นิดนึง ไม่เจ็บหรอก โอเคเรียบร้อยพี่น้อง มักใจเลยวะหนู ใหญ่อยู่4 โล 5 โลได้อยู่ เดี๋ยวจัดไปครับ โอ้โหน้ำกระเด็นเต็มหน้าเต็มตาหมดเลยสุดยอดพี่น้องนัดแรกมันแล้วมือนี่ลงมาก็ ขึ้นตามนัด จัดไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันยาวไปมือนี่ แก้ว
โอ้
โอเค
สี่ไม่อยู่ห้าหรอวะนี่ ใหญ่ นี่
<laughs> เดี๋ยวฝากปลาพี่ช้างไปใส่ถังที่บ้านนะเพราะว่าผมไม่ได้เอาน้ำแข็งมาด้วย เดี๋ยวปลามันจะเน่าสำหรับใครที่อยากมาลองยิงปลากรายที่เขื่อนลำพระเพลิงนะมาได้นะครับก็มีเรือให้เช่านะ เรือบันไดแบบที่ผมนั่งนี่แหละตัวนี้เลย ก็วันละ700นะครับก็มาลอง เทสดูกันลองมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะ มาก็เอา กระเป๋ากันน้ำมาด้วยก็จะดีมากนะครับเพราะว่า ดีไม่ดีฝนตกอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ป้องกันไว้พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรของเรา แล้วก็หาข้าวเอาอะไรมาด้วยมากิน แล้วเราก็จะมีเรือลากขึ้นมานะเรือลากขึ้นมาหาตรงที่ปลามันขึ้นนะ ปลามันไม่ได้ขึ้นทั่วมันก็ มีเป็นแอ่งเป็น เว้าเป็นไอ้โนนที่มันอยู่เนาะก็วิธีการยิงก็ไม่ยากก็พายเรือไปเห็นปลามันขึ้นตรงไหนแล้วก็ ค่อยๆพายเรือเข้าไปหามัน ปลากรายมันจะขึ้น ละแวกเดิมที่มันเคยขึ้นครับ จับเวลาดูเอา มาลองดูกันได้ครับจัดไปพี่น้อง ตัวไม่ใหญ่ ไซส์ประมาณสัก2 กิโลนะ อะไรเว้ยหนู ปลาโดเนี่ย โดนไหมครับ ไม่โดนเหรอ ทำไมมันนิ่งจังเลยอ่ะ โอ้โหขึ้นมาปลายปืนนี่ โอ้ไม่โดน โอ้ ย เป็นไปได้เนาะ หลายรอบแล้วแบบเนี้ย ขึ้นใกล้ๆยิงไม่โดนอ่ะ โผล่ขึ้นมาใกล้ๆเลยพี่น้องเลย ใสสวยด้วยนะ ทำไมครับนัดที่สองพลาดไปแล้ว โอ้ยไม่น่าพลาดนะเนาะ เดี๋ยวดูภาพช้านะว่ามันเป็นยังไงนะครับ ลุ้นดูกันพี่น้อง ตื่นเต้นดี ยิงปลาผุดอ่ะ มันได้ยิงอยู่แล้วเพราะว่าปลามันต้องขึ้นผุดขึ้นหายใจ แต่ถ้าเราไปยิงปลาลอยปลา ล่องเนี่ยบางวันมันไม่ลอยไม่ล่องนี่ก็ไม่ได้ยิงเลย แต่มายิงปลาผุดยิงปลากายนี่ยังไงยังไงก็ได้ยิงนะเห็นไหม เอี้ยวตัวไม่ถนัด หันไปไม่ถนัด ปลามันหักหัวออกทางนู้น มีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขึ้นอะไรแรงเกินอย่างกับปลาขาว ปุ่มเลย ฟาดน้ำเปรี้ยเลยหาง ปูนฝั่งนู้น ตัวใหญ่ด้วยปูนปูนปูน เห็นไหมขึ้นเรื่อยๆนะปลา สูงไปว่ะ ยิงไปนี่รู้เลยว่าลูกปืนมันสูงอะ เห็นได้แบนให้อย่างสวยนะแต่ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ด้วยนะ โดนไหม โดนไหม โอ้ย ไม่โดนนะ ไกลเกินว่าแล้วมันไกล โอ้โห ขึ้นอย่างสวย ขึ้นแบบค้างอยู่นั่นเลยอ่ะ แต่ว่ามันไกลเกินนะพี่น้องนะ โอ้ยเสียดายว่ะ ผมไม่น่าจะรีบยิงเลยนะ ผมน่าเอาเรือบันไดเข้าไปใกล้ๆหน่อยโอ้โหขึ้นมาแบบ สวย slow motion ช้ามากมาก แต่มันไกลยิงไม่โดนพี่น้อง เสียดาย มันขึ้นยังไงวะ ปะปะ โดนไหม ไม่โดนว่ะ น้ำหางขึ้นบุ้มเลย มาแล้วลมพัดมาแล้วครับพี่น้อง ว่าจะพายขึ้นไปข้างบนนั้นพายไม่ขึ้นละ ปล่อยมันไหลไปตามลมเนี่ยแหละยิงอยู่แถวนี้เดี๋ยวก็กลับ มาเช็คดูปลาเฉย เวลามันมีน้อยเพราะว่าช่วงเที่ยงไปนี่ลมมันจะลง ยิงได้แต่ช่วงเช้า แต่อาทิตย์หน้านะลมเบาลมเบาทั้งวัน ใครอยากมาก็จัดเลย ไหวไหมหนู <laughs> โอ้นะเพื่อนอยู่นู่นนะ ลมยังแรงเว้ย <laughs> ดูสักพักก่อนนะครับถ้าลมมัน แรงเรื่อยๆไม่หยุดก็ กลับนะ ไกลนู่นนะ จอบตรงนี้ดีกว่า มันขึ้นอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ไหวลม แบบเนี้ยลมมันแรงแบบนี้แหละทั้งวันเลย ไม่ได้ยิงเป็นเดือนแล้วนะครับวันนี้ลมมันนิ่งหน่อยตอนเช้า ก็เลยพากันมา ปลาก็มีขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีได้ยิงได้ครึ่งวันนะลมมาแล้ว มันมาตามนัด ตามเวลาของมันนั่นแหละ พยากรณ์บอกนี่เป๊ะเลย ว้าวมันขึ้นแรงเลย ไหวไหมพนะ <laughs> ลมขึ้นแรงเด้อ อู้ ยังวะ อู้ พี่น้องเอ้ย ไก่พูดผู้ ไม่ใกล้นี้ ปลา ช่อนอะ มองยากด้วยปลาขึ้นไม่ขึ้นไม่เห็น เป็นคลื่นหมด โดนไหม โดนไหม อู้ไม่โดนว่ะหนูโอ้หนึ่งๆเลย กลับแล้วนะครับ ครึ่งวันพอได้มาเช็คน้ำเช็คปลา มีปลาขึ้นเรื่อยๆให้ยิงเรื่อยๆนะ ว่ายิงไม่โดนเองนั่นแหละ <laughs> ยิงปลาหนึ่งๆไม่หลายทีเหมือนกันนะไม่โดนนะหมานในบาทแรก <laughs> ดูลมมันเป็นแบบนี้มาเป็นเดือนแล้วนะฮะตั้งแต่ผมเอาเรือบันไดมา ทำไว้ แล้วก็ไม่ได้รับแขกสักทีทีนี้วันนี้ลมมันนิ่งตอนเช้าก็เลยพาหนูมาเช็คดูสักหน่อย อาทิตย์หน้านะใคร ที่อยากมาก็โทรมาได้นะครับ เตรียมตัวเลยอาทิตย์หน้า2 วันเสาร์อาทิตย์นี่ลมนิ่งนะ ถัดไปครับเดี๋ยวเก็บ เรือก่อนแล้วก็ขึ้นรถ เอาออกไปนี่เดี๋ยวรถฝนตกมาเดี๋ยวรถติดตรงเนี้ย ปกติเราเอาลงแต่ตรงสะพานนู่นแต่วันนี้อยากมาลองดูทางใหม่ตรงนี้เอารถมาถึงอยู่แต่ทางยาก ส่งหน่อย ส่งมาส่งมา ส่งเลย รอดมารอดมา <laughs> ของแท้ โอ้พากันลุยเข้ามาเฉยว่ะถ้าฝนตกนี่หนักกว่านี้อีกพี่น้องดูทางเนอะ <laughs> อันนี้แค่จิบจิบ <laughs> ดูไปนู่น <laughs> ไม่มีทางดีๆเลย <laughs> ไปลุย ออกไปก่อนฝนจะลงนะฮะเดี๋ยวจะงานเข้าวันนี้ ลุยไปอย่างงานโฟวินน่ะ <laughs> แล้วรถ ไอ้หนูรถโหลดเตี้ยด้วยนะ <laughs> พากันลุยเข้ามาโอ้ เนี่ยนะ <laughs> ดูไอ้หนู ก็มาได้เฉย เฮ้ยดูทางดู จวด น้อง